ครับสวัสดีท่านผู้รับใช้ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่ ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานกำลัง แล้วก็ประทานชีวิตที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรานะคะให้เรามีความเชื่อให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 19 สาวก 72 คนนั้นกลับมาด้วยความยินดี ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่พวกผีก็อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์ โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย ฮีบรูบทที่ 2 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 บุตรทั้งหลายมีเลือดและเนื้อเช่นกันอย่างไร พระองค์ก็ทรงมีส่วนเช่นนั้นด้วยอย่างนั้น เพื่อโดยทางความตายนั้น พระองค์จะทรงทำลายมารผู้มีอำนาจแห่งความตาย และจะทรงปลดปล่อยบรรดาคนเหล่านั้นที่ตกเป็นทาสมาตลอดชีวิต เนื่องจากความกลัวตาย เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 23 ซึ่งทรงทำในพระคริสต์เมื่อทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย และทรงให้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน สูงส่งเหนือกว่าทุกพูดผีที่ครอบครอง ทุกพูดผีที่มีอำนาจ และทุกพูดผีที่มีฤทธิเดช และทุกพูดผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึง ไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้น แต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย พระเจ้าทรงปราบทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์ และประทานพระคริสต์แก่คริสตจักรให้เป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่ง คริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์ ซึ่งเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทรงเติมทุกอย่างในทุกแห่งให้เต็มบริบูรณ์ ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 24 ชายนั้นจึงตั้งชื่อสัตว์ใช้งานทุกชนิดและนกในอากาศ และสัตว์ป่าทุกชนิด แต่ชายนั้นยังไม่พบคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขา และพระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่ พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงซี่หนึ่งของเขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูก ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระยาเวห์พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง แล้วทรงมาให้ชายนั้น ชายนั้นจึงว่า นี่แหละกระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะเรียกคนนี้ว่าหญิง เพราะว่าคนนี้ออกมาจากชาย เพราะเหตุนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขา ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 44 ถึงข้อที่ 47 สิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นเป็นกายเนื้อหนัง สิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นเป็นกายจิตวิญญาณ ถ้ามีกายเนื้อหนัง กายจิตวิญญาณก็มีด้วย ดังที่เขียนไว้ว่า มนุษย์คนแรกคืออาดัมจึงเป็นผู้มีชีวิต แต่อาดัมสุดท้ายนั้นเป็นวิญญาณผู้ประทานชีวิต ร่างกายแรกนั้นไม่ใช่เป็นกายจิตวิญญาณ แต่เป็นกายเนื้อหนัง ร่างกายต่อจากนั้นจึงเป็นกายจิตวิญญาณ มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและเป็นมนุษย์ดิน มนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์ วิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 9 แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งใน7องค์ที่ถือชาม7ใบ เต็มด้วยภัยพิบัติสุดท้าย7อย่างนั้นมาและพูดกับข้าพเจ้าว่า มานี่สิ เราจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดก เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกันกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 16 ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับมาเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขา จะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้ว ไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ สดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 9 ให้ผู้จงรักภักดียินดีในเกียรตินี้ ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีบนที่นอน ให้การสดุดีเทิดทูนพระเจ้าอยู่ในลำคอของพวกเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของพวกเขา เพื่อทำการตอบสนองบรรดาประชาชาติ และทำการลงโทษชนชาติทั้งหลาย เพื่อเอาโซ่ล่ามบรรดาพระราชาของพวกเขา และเอาตรวนเหล็กสวมบรรดาเจ้านายของพวกเขา ก็จะทำแก่เขาทั้งหลายตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้แล้ว นี่เป็นเกียรติแก่ผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์ สรรเสริญพระยาเวห์ครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสิทธิอำนาจนะคะที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะได้บอกเราชัดเจนในลูกาบทที่10นะคะก็จะพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะข้อที่17ถึง19ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายแก่ท่านได้เลยและในข้อที่17ก็จะพูดถึงพระเยซูได้ใช้พวกสาวก72คนให้ออกไปประกาศหลายแห่งเขากลับมารายงานด้วยความตื่นเต้นดีใจว่า ถึงผีทั้งหลายก็อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยนามของพระองค์ อย่าไปในนามของเราก็แล้วกันขอให้เราไปในนามของพระเยซูนะคะพระเยซูทรงกล่าวคำที่อัศจรรย์ให้กับเราได้เข้าใจนะคะว่าพระองค์หมายถึงอะไรพระองค์ตรัสว่าเราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบคือว่าสาวกได้ขับไล่ผีออกจากคนหลายคนที่ผีสิงพระเยซูได้ทรงขับไล่ซาตานออกจากสวรรค์พระเยซูต้องการที่จะให้เราทราบว่าพระเจ้ากำลังให้สิทธิอำนาจจากสวรรค์มาให้แก่สาวกเราอนุญาตสิ่งใดในโลกนี้สวรรค์ก็อนุญาตพระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจแก่สาวกหรือว่าแก่คริสตจักร พระองค์ทรงให้ผู้เชื่อที่เข้าใจถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้าเหยียบงูร้ายและแมงป่องซึ่งงูร้ายแล้วก็แมงป่องเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงผีโสโครกและมารปีศาจสมุนของพวกมันและพระเจ้าบอกว่าเรามีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังของศัตรู ถ้าพระคำของพระเจ้าตรัสก็ขอให้เราเชื่อถ้าเราไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าพระเจ้านะฮะทำจริงๆเพราะฉะนั้นข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงสิทธิอำนาจข้อพระคัมภีร์ที่เป็นธรรมนูญที่พระเยซูทรงพระราชทานสิทธิแก่คริสตจักรที่จะทำให้คริสตจักรหรือผู้เชื่อพ้นจากการกดขี่ของมารและที่จะบังคับมารได้เราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริง เราต้องเห็นด้วยกับพระวจนะแล้วความเชื่อของเราจะเป็นจริงความเชื่อของคริสเตียนเป็นจริงนะคะกฎหมายในประเทศไทยถ้าเราไปทำผิดกฎหมายเราจะได้รับโทษจริงๆยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดกฎหมายของพระเจ้าธรรมนูญของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับคริสตจักรพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับคริสเตียนต้องใส่ใจต้องสนใจ เราจะต้องเชื่อแล้วก็นำมาปฏิบัติเราจะได้เห็นฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าชัดเจนเมื่อพระเจ้าทรงประสงค์ก็คือพระเจ้าต้องการให้คริสตจักรเป็นผู้บังคับเป็นผู้ที่จะกดขี่ข่มเหงมารซาตานเป็นผู้ปกครองตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่มารซาตานไม่ใช่ผีปกครองโลกไม่ใช่อาณาจักรแห่งความมืดพระเจ้าต้องการให้เราทราบว่าอาณาจักรของพระเจ้าหรือคริสตจักรของพระเจ้าเป็นผู้บังคับผีมารซาตานทั่วโลกนี่คือราชอำนาจของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะให้ความสำคัญกับพระวจนะให้เรามีความเชื่อให้เราก็เรียกว่าตระหนักเรื่องนี้ถ้านะคะเราไม่ได้เชื่อเรื่องฤทธิเดชเรื่องสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับคริสตจักรแล้วก็เราก็จะเป็นคริสเตียนที่อ่อนแอ เราก็จะถูกมารซาตานรังแกเราก็จะถูกกดขี่ข่มเหงเพราะเราไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจมารซาตานเนี่ยต้องการที่จะหลอกลวงคริสตจักรหรือคริสเตียนในเรื่องนี้อย่างมากมายก็คือหลอกไม่ให้เราใช้สิทธิอำนาจเพราะมันกลัวว่าถ้าเรารู้ถ้าเราทราบว่าเราเป็นคนที่มีฤทธิเดชมีสิทธิอำนาจที่จะปกครองมันแล้วก็มันก็จะพ่ายแพ้ยับเยินกลลวงของมันก็ถูกเปิดโปงนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของมารซาตานแต่ละวี่แต่ละวันมันไม่ทำอะไรหรอกมันหาวิธีที่จะหลอกลวงคริสเตียนหลอกลวงคนในโลกนี้ว่ามันเป็นเจ้าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้ที่จะทำลายคนที่ขัดขวางการงานของมันมันก็เที่ยวไปโกหกถ้าไม่ทำแบบนี้แบบนี้นะฉันจะฆ่าแกฉันจะทำสิ่งนั้นนี่คือคำขู่ของมารซาตานเป็นผู้ลักฆ่าและทำลายแต่ถ้ามาขู่คริสเตียนที่รู้และเขาเข้าใจในเรื่องสิทธิอำนาจเขาจะขับมันจะไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีฤทธิเดชเรามีสิทธิอำนาจสั่งมารซาตานผูกมัดและทำลายกิจกรรมกิจการของมารซาตานเป็นผู้ไล่ล่ามารเป็นผู้ขับผีเป็นผู้ที่จะทำลายกิจการของมารซาตานเพราะฉะนั้นคริสเตียนที่เติบโตเข้มแข็งในเรื่องความเชื่อเราต้องเชื่อธรรมนูญของพระเจ้าเราต้องเชื่อกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเราต้องเชื่อพระวจนะนะคะทุกตอนไม่ใช่บางตอนเราอย่าไปเชื่อแต่ว่าพระเจ้าจะอวยพรเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าจะอวยพร พระเจ้าจะให้เราสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช้ฤทธิ์เดชด้วยใช้สิทธิอำนาจด้วยไม่งั้นผีมันจะก็ได้อะไรมามันก็จะมาก่อกวนเรามันไม่ใช่ก่อกวนแต่ทรัพย์สมบัติมันก่อกวนนะลูกหลานเหลนหลอนของเรามันก่อกวนมรดกของเรามันก่อกวนสุขภาพของเราวันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียนที่รู้จักฤทธิเดชและสิทธิอำนาจของพระเจ้าต้องลุกขึ้นในการที่จะสั่งทำลายกิจการงานของมารซาตานต้องรู้ในการที่จะขับผีเพราะว่าเราเป็นผู้ปราบความชั่วร้ายปราบมารปราบบาปปราบสิ่งสารพัดพระเยซูได้ทรงกระทำที่กางเขนนั้นสำเร็จเรียบร้อย หน้าที่ของคริสตจักรก็คือรับอำนาจฤทธิเดชโดยการอธิษฐานโดยการที่เราเชื่อฟังโดยการที่เราทำตามพระวจนะเราจะได้รับพระพรถ้าเราไม่เชื่อเราก็เลยไม่อธิษฐานไม่ใช้ฤทธิเดชไม่ใช้สิทธิอำนาจ เรากำลังอยู่ในความกลัวปล่อยให้มารซาตานเนี่ยจัดการกับเรา หรือกดขี่ข่มเหงบังคับเราควบคุมให้ชีวิตของเราเนี่ยสั่งให้เราไปทำบาปสั่งให้เราทำตามโลกสั่งให้เราทำตามกิเลสตัณหาและทำตามมารวันนี้ไม่ใช่เราเราต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจบังคับมารกดขี่ข่มเหงมารไม่ใช่ให้มารมากดขี่ข่มเหงเราเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าทำให้เราทราบว่าพระเจ้าให้เราเหยียบเหยียบจะไม่ได้พูดเองให้คุณโยเซฟอ่านข้อ19อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 19 นี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย
เหยียบงูร้ายเราจะเหยียบมารหรือจะให้มารเหยียบถ้าเราลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจเรากำลังเหยียบมารเรากำลังกดขี่ข่มเหงคริสเตียนหลายคนคริสตจักรสอนให้พี่น้องกลัววันนี้ฉันจะสอนพี่น้องอีกตามพระคำของพระเจ้าก็คือสอนให้พี่น้องเชื่อฟังพระคำแล้วก็ใช้ฤทธิเดชทุกคนมีสิทธิอำนาจเมื่อเราเชื่อพระคำขับผีด้วยอย่ามัวแต่ขอพร หรืออย่ามัวแต่สารภาพบาปกลับใจแล้วกลับใจอีกเดี๋ยวก็สารภาพเดี๋ยวก็สารภาพการสารภาพบาปก็คือการที่เราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่สารภาพนะคะแต่เราต้องเข้มแข็งไม่ใช่ว่ามารซาตานชักชวนเราไปทำบาปและเราก็มาสารภาพไงคะเราไม่รู้ตัวตนเราต้องขับผีด้วยเราต้องจัดการกับบาปจัดการกับมารเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักรพระเยซูคริสต์ทรงมอบสิทธิอำนาจให้กับคริสตจักรให้กับผู้เชื่อนะฮะมัทธิวบทที่ 28ข้อที่ 18 บอกกับเราชัดเจนถ้าเราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าเป็นธรรมนูญของพระเจ้าเป็นกฎหมายกฎเกณฑ์พระคำของพระเจ้าเป็นพระวาทะของพระเจ้า เราต้องหนักแน่นมั่นคงเชื่อให้ได้และประพฤติตามพระคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อและก็อธิษฐานเอาจริงเอาจังสิทธิอำนาจพงมอบให้กับคริสตจักรมอบให้กับผู้เชื่อใส่ใจหรือเอาใจใส่สิ่งที่พระเจ้ามอบให้หน่อยอย่าไปใส่ใจแต่ว่าพระเจ้าจะให้เราได้เงินเยอะๆนะถ้ามีเงินเยอะแต่ผียังมีอำนาจกดขี่ข่มเหงเราอยู่ไม่มีประโยชน์มีทั้งเงินมีทั้งฤทธิเดชมีทั้งสิทธิอำนาจไม่ดีกว่าเหรอ ขับวิญญาณชั่วทำลายกิจการกิจกรรมของมารซาตานเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนะคะถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริงเพราะฉะนั้นความเชื่อของเราต้องเป็นความเชื่อที่เชื่อจริงๆเชื่อจริงๆก็ต้องมีภาคปฏิบัติจริงๆเพราะนั้นพระเจ้าบอกกับเราว่าอย่ากลัวอย่างงอจงกล้าหาญจงเข้มแข็งเพราะว่าถ้าเรากลัวเราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกกับโยชูวาบอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญพระเจ้ากำลังพูดกับคริสตจักรพระเจ้ากำลังพูดกับเจ้าสาวของพระองค์ก็คือคริสตจักรผู้เชื่อ ให้ลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจหลายครั้งเราไม่กลัวบาปเราไม่กลัวทำบาปเขาบอกว่าบุหรี่ไม่ดีนะเหล้าไม่ดีนะล่วงประเวณีไม่ดีนะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ดีมาไม่เห็นมีใครกลัวทั้งๆที่ก็รู้ว่าโทษมันมหันต์ จะมากลัวในการที่เราจะใช้สิทธิอำนาจทำไมเพราะว่าฤทธิเดชของพระเจ้านั้นเป็นจริงเราจะไม่ฟังคำโกหกของมารซาตานเราจะฟังพระคำของพระเจ้าที่บอกกับเราว่าเรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู ถ้าแต่ละคนนะคะที่มีความเชื่อเข้าใจพระวจนะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรที่สอนเรื่องสิทธิอำนาจพี่น้องจะใช้สิทธิอำนาจพี่น้องจะรู้ตัวตนพี่น้องจะรู้ว่าเรามีฤทธิเดชเราจะช่วยกันขับผีช่วยกันที่จะต่อต้านบาปต่อต้านมารต่อต้านผีโสโครกเหยียบงูร้ายแมงป่องอย่าให้ผีโสโครกเหยียบเราเราต้องขับผีทุกวันเราต้องขับผีให้ตัวเองเราต้องขับผีให้ลูกหลานของเราเราต้องขับผีให้กับอาชีพของเราเราต้องขับผีให้กับผู้คนมากมายเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราแล้วให้สิทธิอำนาจกับเราจริงๆถ้าเราเชื่อเราจะช่วยกันต่อต้านบาปต่อต้านมารซาตานนะคะเพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาที่กางเขนนั้นแล้วที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยนไม่เพียงแต่เราได้รับชีวิตใหม่บังเกิดใหม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่แต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ให้สิทธิอำนาจกับเราด้วยพระองค์จะให้เรามีฤทธิเดชในการที่จะขับผีนะคะเมื่อเราเจอโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเมื่อเราเจอสิ่งชั่วร้ายให้เราลุกขึ้นในการที่จะอธิษฐานขับผีเอาจริงเอาจังนะคะเพราะมารซาตานเป็นผู้ลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูคริสต์ทรงมาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธิเดชเราก็ให้ฤทธิเดชกับเราจริงๆเราต้องเชื่อในเรื่องนี้เราจึงกล้าที่จะอธิษฐานเด็กเนี่ยนะคะอย่าไปสอนให้เขากลัวสอนให้เขาใช้ฤทธิเดชที่คริสตจักรเราเนี่ยฉันพาเด็กขับผีด้วยเพราะว่าเมื่อเขาไปอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ไปด้วยผู้รับใช้ก็ไม่ได้ไปนั่งเฝ้าพี่เลี้ยงครูลวี แต่เขาต้องไปเผชิญชะตาชีวิตของเขาในโรงเรียนถ้าเด็กที่เขามีความเชื่อเขาจะลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ เขาจะขับผีเป็นผู้เชื่อทุกคนนะคะเราไม่ใช่ว่าเราจะมาเจอกันทุกวันในคริสตจักรเสมอไหร่ทุกคนจะต้องไปประกอบอาชีพทุกคนจะต้องไปใช้ชีวิตในโลกใบนี้ในโลกใบนี้มันมีมารซาตานควบคุมเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาไว้มันอยู่ในระบบของโลกเพราะฉะนั้นฉันไม่แปลกใจทำไมพระเจ้าบอกว่าให้เรารับฤทธิเดชให้เรามีความเชื่อให้เราใช้สิทธิอำนาจให้เรากล้าที่จะผูกมัดผีขับผีพระคำของพระเจ้ามีไว้ไม่เพียงแต่ให้ผู้นำที่จะใช้สิทธิอำนาจผู้เชื่อทุกคนมีสิทธิอำนาจด้วยถ้าเราเชื่อพระคำและเราก็ช่วยกันบังคับผีช่วยกันข่มเหงผีช่วยกันทำลายกิจการงานของผีมารซาตานช่วยกันอย่าให้มันมาลาวีเราอย่าให้มันอาละวาดผู้คน นี่คือเรื่องความเชื่อที่มีสิทธิอำนาจเราไม่ใช่สายทฤษฎีแต่เราเป็นสายปฏิบัติภาคสนามนะคะเพราะนั้นคริสตจักรนะไม่ใช่เพียงสถาบันเขาเรียกว่าเหมือนบริษัทหนึ่งหน่วยงานองค์กรนะคะมีประธานมีกรรมการมันไม่ใช่คริสตจักรเป็นพระกายที่มีชีวิตถ้าเราติดสนิทกับพระคริสต์อย่างแยกไม่ออกแล้วก็สิทธิอำนาจจะเป็นของเราพระเจ้าจะให้เรามีฤทธิเดชนะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่สถาบันแต่เป็นอวัยวะเป็นกายอันมีชีวิตที่ติดสนิทกับศีรษะ ก็คือพระคริสต์ถ้าแยกจากพระคริสต์เราก็สั่งผีไม่ได้ถ้าแยกกับศีรษะเราก็ตายแล้วถ้าเราต้องการฤทธิเดชเราต้องติดสนิทกับพระคริสต์อย่าไปขับผีโดยที่เราไม่ได้ติดสนิทอย่าไปขับผีโดยที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ประทานสิทธิอำนาจให้กับเรา เราใช้นามของใครเราใช้อำนาจของใครเราติดสนิทกับพระเจ้าจริงไหมไม่ใช่ไปทำบาปแล้วก็ไปขับผีเดี๋ยวผีตบล่วงเราต้องเข้าใจนะคะสารภาพบาปกลับใจใหม่นะคะไม่ใช่ประกาศไปด้วยทำบาปไปด้วยมารซาตานมันไม่กลัวเราต้องประกาศไปด้วยเชื่อฟังไปด้วยเพราะการเชื่อฟังนั่นแหละจะทำให้เรามีฤทธิเดชมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเราเป็นเจ้าสาวพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าบ่าวขอให้เราที่จะเข้าใจในหลักการนี้ด้วยถ้าเราเข้าใจแล้วก็เราจะได้รับพระพร เราจะมีตัวตนที่ชัดเจนเราจะดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญนะฮะพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าเราตำแหน่งของเราก็เจ้าสาวของพระคริสต์พระเจ้าพูดถึงในปฐมกาลว่าอาดัมที่มาภายหลังเนี่ยนะคะไม่ธรรมดา อาดัมคนแรกอาจจะล้มลงในความบาปแต่อาดัมคนนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ไม่มีคำว่าล้มลงเพราะว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะช่วยคริสตจักรมาเพื่อที่จะไถ่มนุษย์แล้วก็ให้คริสตจักรเป็นเจ้าสาวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มีความสัมพันธ์คริสตจักรต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์เราเป็นอวัยวะพระเยซูเป็นศีรษะเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราจึงจะมีฤทธิเดชแล้วก็ใช้สิทธิอำนาจอย่างถูกต้องพระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะนั้นคริสตจักรไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยการที่เราเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่เป็นเรื่องจริงความเชื่อคริสเตียนเป็นจริงแล้วก็มีฤทธิเดชเพราะฉะนั้นเราจะครอบครองไปกับพระเจ้าโดยการใช้สิทธิอำนาจโดยการเชื่อฟังพระเจ้าโดยการที่เราให้พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ทรงประทานสิทธิอำนาจแล้วเราก็เชื่อและเราก็รับมาและเราก็ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะรู้ว่าคริสตจักรเป็นความสว่างของโลกเป็นพลังฝ่ายดีฝ่ายดีไม่พอเป็นพลังที่มีฤทธิ์เดชมีสิทธิอำนาจตัวจริงเสียงจริงในสังคมปัจจุบันนี้ด้วยไม่ใช่ตั้งแต่อดีตตั้งแต่คริสตจักรยุคแรกคริสตจักรยุคสุดท้ายนี่แหละมีฤทธิ์เดช พระเจ้าเทฤทธิเดชนะคะในกิจการบทที่2พูดเรื่องนี้ว่าพระเจ้าเทฤทธิเดชมาในยุคสุดท้ายอย่างไม่ธรรมดาเพราะนั้นมารซาตานมันจะร้ายขนาดไหนคริสตจักรของพระเจ้าก็มีพลังมากกว่าคริสตจักรของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจมีฤทธิเดชปกครองอำนาจแห่งความมืดคริสตจักรเท่านั้นที่ต่อต้านกับซาตานที่ต่อต้านกับภูตผีปีศาจนะคะ ถ้าคริสตจักรคริสเตียนเข้าใจตัวตนของเราเข้าใจเรื่องความเชื่อเรื่องสิทธิอำนาจของเราเราจะไม่ประมาทเราก็จะให้คุณค่าในการอธิษฐานให้คุณค่าในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าให้คุณค่าในพระคำของพระเจ้านั้นถ้าเรารู้ตัวตนของเราเราจะลุกขึ้นฉายแสงเราจะลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจถ้าไม่มีคริสตจักรต่อสู้ก็อยากจะบอกว่าไม่มีความยุติธรรมอะไรในโลกนี้โลกนี้เป็นนรกอย่างเดียวถ้าซาตานปกครองแต่พวกมันฝ่ายเดียวไม่มีคริสตจักรไม่มีผู้เชื่ออธิษฐานใช้สิทธิอำนาจกดขี่ข่มเหงมันจะบอกให้โลกนี้เป็นนรกขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีคริสตจักรมีสิทธิอำนาจของพระเจ้าปกครองโลกผ่านคริสตจักรเพราะนั้นคริสเตียนอย่านอนหลับทับสิทธิ์อธิษฐานนะฮะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าทั้งธรรมบัญญัติแล้วก็พระมหาบัญชาแล้วก็ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับพระวจนะพระพรก็ได้ฤทธิเดชก็มีพระเจ้าต้องการให้เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ถ้าคริสเตียนไม่ส่องสว่างซาตานจะทำให้คนในโลกนี้เห็นแก่ตัวฝ่ายเดียวนะถ้าเรามองในสังคมปัจจุบันนี้เราก็เห็นผู้คนมากมายทะเลาะต่อสู้ทำลายกันและกันความรักเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวไม่ได้มาจากพระเจ้าพระองค์ต้องการที่จะให้คริสตจักรใช้สิทธิอำนาจแล้วก็ใช้ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราส่องสว่างว่าพระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้นความรักก็จะได้ไหลเข้าสู่โลกโดยผ่านคริสตจักรนั้นฤทธิเดชก็ไหลเข้าสู่โลกผ่านคริสตจักรผ่านผู้เชื่อนี่คือคริสตจักรอยู่ในระบบการครอบครองอย่างยุติธรรมที่มาจากพระเจ้าเราจะเห็นผู้คนมากมายได้รับพระพรผ่านคริสตจักรคริสตจักรจะต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าคริสตจักรจะต้องรักษาชีวิตเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์และเราก็จะมีสิทธิอำนาจมีฤทธิเดชในการที่จะปกครองผีในการที่จะช่วยมนุษย์ตาดำๆให้รอดได้ไม่เพียงแต่เราช่วยตัวเองแต่เราจะช่วยสังคมช่วยคนมากมายได้รับความรอดได้รับพระพรเพราะนั้นคริสตจักรจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นความสว่างเราจะต้องปกครองร่วมกับพระเจ้าไม่ให้ผีมาปกครองเรากดขี่ข่มเหงเราเราจะต้องปกครองพวกมันสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเราจึงต้องใช้สิทธิอำนาจฤทธิเดชในการที่จะขับผีทำลายกิจกรรมกิจการของมารซาตานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราที่เราจะลุกขึ้นเอาจริงเอาจังแม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาพระเจ้าทราบแล้วพระเจ้าจึงกระตุ้นให้เราลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจกระตุ้นให้เราที่จะบังคับผีอำนาจของศัตรูเมื่อเราบังคับมันได้เราจะชนะ เราจะครอบครองเราจะได้เป็นความสว่างได้ประกาศข่าวประเสริฐได้ช่วยเหลือผู้คนที่ทุกปะทุเปหรืออยู่ในโลกใบนี้แม้ว่าเราจะเผชิญความยากลำบากแต่เรามีพระคริสต์เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ใหญ่กว่าอำนาจแห่งความมืดเราเป็นความสว่างเราเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้ที่พระเจ้าได้ทรงประทานฤทธิเดชฤทธิอำนาจและจะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อเราลุกขึ้นเอาจริงเอาจังในการที่จะใช้สิทธิอำนาจนั้นเราเชื่อเราจึงกล้าขับผีเราเชื่อเราจึงกล้าที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเราเชื่อในพระคำของพระเจ้าเราจะเป็นตัวแทนของพระเจ้าอย่างสง่างามแล้วก็มีสิทธิอำนาจมีการเจิมมีฤทธิเดชขอพระเจ้าอวยพรประชากรของพระเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ถวายพระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชาโลม